สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมกับยายจะมากิน
ปลานึ่ง
ปลานึ่ง อันนี้ยายทำใช่ไหม
ทำไว้รอหลานมาจากโรงเรียน
ใช่ ผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนทุกคน วันนี้พี่เกมไปเชียงใหม่ประมาณ3 วันได้แล้วทุกคน ตอนแรกพี่เกมบอก2 วัน แต่ตอนนี้น่าจะประมาณ3 วัน พี่เกมบอกว่ากลับมาพรุ่งนี้ ผมก็เลย ถ่ายไอ้ปลานึ่งวันนี้
ปลานึ่ง
แล้วก็นะมีอะไรบ้างข้าวเหนียวทุกคน
ข้าวเหนียว
นี่
เปิดได้
วันนี้มากินกับยายครับ นี่ข้าวเหนียว
ตายังไม่กลับ
อันนี้นึ่ง เองใช่ไหมยาย
หนึ่ง
ปลาก็ทำเอง น้ำจิ้มก็ทำเอง ทำเองทุกอย่างทุกคน
รอหลาน
ใช่ มากินกันเลย
เบาหวานขึ้นยัน กินปลา
นะ
เบาหวานยันกินข้าวเหนียวนี่แหละ
มาครับทุกคนมากินด้วยกัน ปลานึ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ด มีผักสลัดด้วย อันนี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนทุกคน พอดีเลยยายเผาปลาไว้ เอ้ยยายนึ่งปลาไว้ให้ นี่ทุกคน นี่ครับ
มีขิงด้วยใส่ขิงด้วย
ล้ำขนาด <laughs> ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงไก่นะ เพราะว่า ผมมาถ่ายหลังบ้านวันนี้
มาเด้อมากินกับยายเด้อ มากินปลานึ่งกับยาย ยายนึ่งปลาอย่างล้ำเลย
มาครับทุกคนมากินด้วยกัน ไม่งั้นก็หาข้าวหาปลามากินเนอะทุกคน <laughs> พี่เกมหนีผมไป3 วันละ ยังไม่กลับมาเลย ผมอาจจะหน้าดำหน่อยทุกคน ก็ตากแดดมา ฟังเสียงไก่ดิ
จิ้มรับหมด
ล้ำเนาะ อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวจับกำนึงไหม มันติด
ข้าวเหนียวนุ่ม
ไปตัดผมมาใหม่ทุกคน สั้นลงมาหน่อยนึง อร่อย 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 อันนี้กี่กิโลเนี่ย ยาย
ปลาลูกครึ่ง
โลครึ่ง ก็ใหญ่อยู่นะ
หนึ่งเอาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวให้ตามากินด้วย แบ่งให้ตากินด้วย ยายหาเงินไม่ได้ต้องประหยัดหน่อยตาหาเงินคนเดียวกับหลาน
สำหรับใครที่ถามถึงแม่ผมนะทุกคน แม่ผมอยู่กรุงเทพ เดี๋ยวปิดเทอมนี้ผมก็จะไปหาแล้วทุกคน แม่ผมขายส้มตำอยู่ที่กรุงเทพ เดี๋ยวผมจะไปหา
ขายอาหารตามสั่งไก่อบด้วย
ใช่ อาผมก็อยู่นู่นทุกคน อะไรนะ นครราชสีมาใช่ไหมยาย
ปักแก้ง
ใช่ เดี๋ยว ถ้าใครก็ร้านชื่ออะไรนะ ผมลืม
แม่น้องนนท์อยู่วชิรา
ใครอยากไปก็ไปแถวนั้นได้ทุกคน
มีอาหารทำครบชุดอ่ะ
มีไก่อบโอ่งใช่ไหม
มีลาบมีก้อย
ไก่อบโอ่งก็มีทุกคน
ลาบก็มีต้มขมก็มี
ไปอุดหนุนแม่ผมได้ครับ
ส้มตำก็มี
อร่อยมาก เดี๋ยวปิดเทอมนี้ผมจะไปช่วยแม่ผมขายอยู่ทุกคน
แม่จะให้น้องนนท์ไปช่วยขายส้มตำ
อร่อย
กินผักสลัดกับลูก นะครับ
น่ากินไป4-5 อันแล้วแม่บอกกินนะ
หวานเนี่ย
ผักอันนี้ผมกินบ่อยอยู่แล้วไง ปกติไปถ่ายกับพี่เกมก็กินทุกวันอ่ะ ไก่มากินข้าวเต็มเลยทุกคน เสียงดังหน่อย
ยายขอเวลาไปเอาข้าวเย็นใส่หม้อก่อนได้ไหม
ไปเลย
หุงข้าวรอตา
ยายไปเอาข้าวเย็นใส่หม้อทุกคน เดี๋ยวผมนั่งกินรอ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะทุกคนเพราะว่ามันใกล้จะสอบแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวปิดเทอมผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูทุกวันเลย ช่วงนี้เลยไม่ค่อยว่างหน่อยครับแต่ผมก็พยายาม ทำคลิปลง <laughs> ยาวแล้ว น้ำอะไรอ่ะ
น้ำตาลสด
น้ำตาลสด <laughs> อ่ะหมดกินละ เอามาให้ผมใช่ไหม ขอบคุณครับ
ตาลสด
ใช่ทุกคน ไปเอาข้าวใส่หม้อมาเหรอ
ข้าวเย็นใส่หม้อ
ไอ้ฮิว ไก่ทุกคนมันโดนขากล้อง
ลำ
<laughs> ไก่มันแย่งข้าวกันทุกคน เผ็ดเหรอ
ใส่พริกเยอะ
กินพริกน้อยๆนะ หาข้าวหาปลามานั่งกินด้วยกันทุกคน มานั่งกินข้าวกับผม ดูผมแล้วก็นั่งกินข้าวทุกคน กินเพลินๆ <laughs> นี่ปลาเผา
เนี่ยปลาหวานเนาะ
เอ้ยปลานึ่งกะ
ปลามันสด
ใช่
หอม เข้ากับหอมบ่ ข้าวเหนียวใหม่
ผมชอบกินข้าวเหนียวทุกคนมันอิ่มนาน นะลูกอีสานนะนะ <laughs>
ลูกกาฬสินธุ์
โอ้ย เผ็ดก็บอกผมนะ <laughs> ไม่รู้วันนี้พี่เมฆจะทำคลิปหรือเปล่านะทุกคน สีอาจจะ ไม่ค่อยชัดนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ ผมถ่ายประมาณ5 โมงใช่ไหมยายประมาณ5 โมงเย็นทุกคนสีอะไรจะจืดหน่อย
มาจากโรงเรียนก็เย็นแล้ว
ใช่ผมกลับมาประมาณ4 โมงครึ่งทุกคน มาครับทุกคนอีกสักคำสองคำผมก็พอแล้ว <laughs> ผมอิ่มแล้วทุกคน ยายอิ่มยัง
อิ่มแล้ว ข้าวเหนียวเยอะ
คนอีกคนละคำ
กินเกือบหมดเหลือนิดเดียว
<laughs> ช่วงนี้ยายกินข้าวเยอะเนาะ
มันปวดหัวใจกินเยอะ
ทำไมอ่ะ
มันปวดหัวเวลามันปวดหัวใจมันกินข้าวไม่ได้
อ๋อ มันกินข้าวมาล้ำ อีกคนละคำ <laughs> ทุกคน
เอาเกลือจิ้มน้ำเนาะ
เนี่ยจอน สลัดนี่เป็นช้อนเลยทุกคน เป็นไงบ้างยายป่า
อร่อย
สุดยอดเดี๋ยวทุกคนผมบอกเลย
ทำเองก็อร่อยเอง
นี่อย่างนี้เลยฝีมือยายผมอะ